โอ้ปลานิลครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่ๆน้าๆเพื่อนรักนักตกปลาครับ มื้อนี้ก็พามาตกปลานะครับหมายกอไผ่ล่มครับหมาย กอไผ่เนี่ยครับตรงเลยสะพานเหล็กมานี่ครับเลยหมายกอไผ่ล่มมานี่ครับ มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมา4คันครับ คัน น้อยๆครับ3คันแล้วก็คันเบ็ด ไม้ไผ่อีกคันหนึ่งครับเบ็ดกระโบก ปลาก็กินดีอยู่ครับเพิ่งจะตั้งกล้องถ่ายครับ ได้ปลาตะเพียน2-3ตัวแล้วครับ กินแล้วมันก็บ่ค่อยติดครับปลา นิลคลองเปรมก็เข้าดีอยู่ครับช่วงนี้เห็นน้าๆเพิ่นมาตกหลายเพิ่นก็ได้อยู่ครับ ผมก็บ่ค่อยได้ลงมาตกครับผมลงแต่แม่น้ำครับช่วงนี้ เดี๋ยวรอชมผลงานครับว่าสิได้ปลาบ่ครับมื้อนี้ ลองมานั่งเล่นเบิ่งครับออกกะมา ครับผมรอชมผลงานเบิ่งครับ ลมแรงครับมื้อนี้ พัดใบไม้ปลิวเวิงๆอยู่ ปลาก็ส่วนหลายก็ปลาตะเพียนแหละครับกินอยู่ตอนนี้ปลานิลยังบ่เข้าครับ มื้อเช้านี้ก็ปลานิลใหญ่กินอยู่ครับ มันบ่ติดเบ็ดครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ยบุติดแล้ว
ติดอีกแล้วครับ สงสัยเป็นปลาตะเพียนแหละครับมันบ่ค่อยติด
ได้ไหมพี่
ได้ปลาตะเพียน2ตัวครับ
ได้ปลาตะเพียนเหรอ
ครับมันกินมันไม่ค่อยติดเบ็ดผม ปลานิลก็กินอยู่เมื่อเช้ามันไม่ติด
ไม่ค่อยกินเหรอ
มันกินอยู่ครับมันกินดีอยู่
ปลาตะเพียนกินดีเหรอพี่
ครับตะเพียนมันกินดีเลยปลานิลยังไม่มามั้ง เมื่อเช้านี่กินอยู่ตัวหนึ่งปลานิลไม่ติด ลงเลยครับลงเลยครับพี่ ทางนู้นเต็มหมดแล้วครับ ทางนู้นเต็มหมดแล้ว <laughs> ตรงหน้าบ้านผู้ใหญ่ก็เต็มไหม
ไม่ หน้า ออกก็หันมาไงแล้ว งานแต่งเขา
ฮะ
งานแต่งแล้วก็เปิดเพลงไง
อ๋อ ครับ ตรงนี้ก็กินดีครับ ปลาตะเพียนปลานิลนะครับแต่ปลานิลยังไม่มาดิ ครับ ถ่ายเล่นถ่ายเล่น ถ่ายเล่นเล่น
ช่องไหนครับพี่
ช่องทิดฮวกฟิชชิ่ง ครับมีน้าๆเพิ่นมาตกน้ำครับ เดี๋ยวคันผมบ่ได้ปลาก็สิได้ถ่ายเพิ่นแหละครับ เพื่อเพิ่นหมานกว่า แต่ปลามันก็กินดีอยู่ครับมื้อนี้ ปลานิลยังบ่มาครับปลาตะเพียนมากำลังมาอยู่ครับปลาตะเพียน ครับก็สิพาชมบรรยากาศหมายครับ ครับหมาย ใต้กอไผ่ครับ แถวสะพานเหล็กนะครับ ร่มดีครับหม้องนี้ร่มเบิดมื้อครับ บรรยากาศดีครับหม้องนี้ ปลาก็พอมีโตอยู่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ซักเกอร์แน่นอน อาจจะเป็นซักเกอร์ครับพี่น้อง โอ้ปลานิลครับพี่น้อง
Yeah!
ปลานิลครับ <laughs> ใหญ่ครับพี่ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับปลานิลครับ นึกว่าปลาซ็อกเกอร์ครับ ครับปลานิลไซส์งามๆเลยครับ แต้มแรกครับปลานิลแต้มแรก ได้ปลาตะเพียนน้อย2ตัวแล้วครับ มันกินบ่แห้งครับ มันกินค่อยๆครับ กินคือปลาซ็อกเกอร์นี่ครับ นะครับ สวยงามครับไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ได้3ตัวแล้วครับ รอชมต่อไปครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เบ็ดกระโบก เบ็ดกระโบกครับเบ็ดบ้านนอกครับ เอาเบ็ดบ้านนอกมาแข่งกับเบ็ดฝรั่งครับมื้อนี้ มันสิมักเบ็ดอันไหนครับปลา ครับพี่น้องก็สิพามาเบิ่งผลงานเครื่องวันแรกครับ มาก็10 โมงแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆครับ ปลานิลคลองเปรมครับ ผลงานเครื่องวันแรกครับ ครับ ได้ปลา4ตัว ปลาขาวน้อย4ตัวครับ รอชมต่อไปครับ ตอนบ่ายมันจะเป็นจั่งใดครับ 3-4 โมงก็ได้กลับแล้วครับ เฮ็ดงานกะดึกครับ เข้ากะดึกอีกครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆแล้วครับ ปลาก็กินดีครับ มีแต่ปลาตะเพียนครับ ตอนนี้น้ำมันไหลแรงครับ สงสัยเขาเจ้าสิเปิดเขื่อนครับ มื้อเช้านี้ก็น้ำไหลค่อยๆครับ ปลานิลก็กินดีครับมื้อเช้า กินแล้วก็ติดแหน่บ่ติดแหน่ครับ ใช้เบ็ดราคาถูกครับ <laughs> บ่มีเงินซื้อเบ็ดแพงๆคือเขาเจ้าครับ เบ็ดจินงจินุมันก็แพงโพดครับ บ่ไหวครับ ขาดแต่ละเทื่อก็เสียดายครับ ครับผม รอชมผลงานต่อไปครับ ปลาสิเข้าอีกบ่ครับในช่วงบ่ายนี้ครับ น้ำไหลแรงแล้วครับ โอ้หลุดพอดี ไม่มีสวิงนี่ไม่ได้แล้วนี่ มาอีกแต้มแล้วครับพี่น้อง หลุดพอดีครับ ตักแล้วหลุดพอดี เข้าสวิงพอดีครับ ใส่สวยๆเลยครับ เกือบบ่ได้ครับเมื่อกี้นี้ หลุดพอดี เบ็ดก็อ่อนแล้วครับ เบ็ดเก่าละ มาอีกแล้วครับ ของหน้าเพิ่นมาอีกแล้ว พอดีครับของเพิ่น
ซ็อกเกอร์
โอ้ ปลาดำครับ ปลาดำ
มาแล้ว
โอ
ที่เราไม่อยาก้เห็น
มาแล้วครับ ของแซ่บมาแล้ว ผู้ใดเอามาเอาเด้อครับ พี่น้อง
เออ
ของแซ่บครับ ใส่งามๆเลยครับ มาเอาเด้อครับ ใครอยากได้มาเอาเด้อครับ ไม้นี่ครับ ไม้กอไผ่นี่ครับ เลยสะพานเหล็กมานี่ครับ สะพานเหลืองมานี่ครับ คลองเปรมครับ ครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลา บ่ายโมงครึ่ง แล้วครับ น้ำก็ยังไหลแรงอยู่ครับ เพิ่นเปิดเขื่อนมั้งครับ ปลาก็กินอยู่ครับ แต่กินห่างๆครับ มื้อนี้ก็เอามาแค่ 3-4 คันครับ มาลองตกเบิ่งเห็นเพิ่นว่าปลามันเข้าดี ก็พอได้อยู่ครับ มันก็กินเรื่อยๆอยู่ครับ กิน ปลาตะเพียนกินครับ มื้อเช้านี้ครับ พอน้ำไหลมาก็บ่ค่อยกินแล้วครับ ปลาตะเพียน ก็เพิ่งได้ปลานิลมาเมื่อกี้นี่แหละครับ รอเบิ่งครับว่าเพิ่นสิปิดเขื่อนยามใดก็พู้นแหละครับ เพิ่นปิดเขื่อนก็คือสิปลาคือสิกินดีแหละครับ รอชมผลงานต่อไปครับ เอาละครับพี่น้อง เบ็ดกระโบกผมเอาแล้ว บ่ติดอีกแล้วครับ เบ็ดกระโบกผม โอ้ โบติอีกแล้วโบติอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เพี้ยนม่วน โอ้ตะเพียนครับ ตะเพียนใส่งามมาอีกแล้วครับ เจ้าสงสัยเขาเจ้าน่าจะปิดเขื่อนแล้วครับปิด ประตูน้ำแล้วครับน้ำไหลคอยแล้วครับ ปลาตะเพียนถล่มครับวันนี้ มาแล้วครับหน้าเพิ่นมาอีกแล้วครับ
เออโอเค
ใส่งามๆครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปทางไหน
เอา
ผมจับไม่ได้นี่
เอา
อันนี้
มาครับ
ของหน้าแล้วก็แต้มที่3แล้วครับผมก็ได้2แต้มครับ ใส่งามๆเลยครับ
ฝ่ามือ
ได้ฝ่ามือเลยครับ ปลาก็เพิ่งกลับสิกลับมากินนี่นะครับน้ำเพิ่นน้ำหัวแต่ไหลค่อยๆครับ
เริ่มจะกินแล้วเริ่มจะกินแล้ว
ปลาเริ่มจะกินแล้วครับ เราชมต่อไปครับจักหน่อยก็สิได้เมื่อแล้วแหละครับ ใกล้จะฮอดเวลาแล้วครับ นี่ก็บ่ายโมงบ่ายสองแล้วครับ บ่ายสองกว่าๆแล้วครับ เราชมผลงานต่อไปครับว่าจะได้เพิ่มอีกจักแต้มครับ ครับพี่ๆน้าๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วครับสิได้กลับบ้านแล้วครับ ก็สิพาไป เบิ่งผลงานปลารวม นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งของน้าเพิ่นก่อนครับ นะครับขอดูปลาหน่อยนะครับ
ครับผม
น้าอะไรนะครับน้าอ้น
น้าอ้น
มาตกด้วยกันวันนี้ครับมาตกเป็นเพื่อนกัน นี่ครับของน้าเพิ่นโอ้ ปลานิลไซส์งามๆอยู่ครับ น้าเพิ่นก็ได้ปลานิลกิน4ตัวครับ เพิ่นเอาขึ้นโคกมาเบ็ดก่อมือเพิ่นมันเลยหลุดลงน้ำตัวหนึ่งครับ ตัวไซส์ใหญ่ๆที่แหละครับ ไซส์งามๆเหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยววันหลังมาตกด้วยกันใหม่ครับ
ครับผมครับผมยินดีครับ
ครับก็สิพามาเบิ่งผลงานของผมนะครับวันนี้ พอได้อยู่ครับพอได้ปิ้งได้ทอดอยู่ครับ ครับ ผลงานของผมมื้อนี้ก็เลย ได้ปลานิล2ตัวครับ ปลาตะเพียน ครับ ปลามันกินแต่ช่วงเช้าๆครับเขาเจ้าเปิดน้ำมาปลาบ่ค่อยกินเบ็ดเลยครับ ครับพี่ๆน้าๆเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ช่องทิดฮวก ฟิชชิ่งครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ